ด่วนปภ.เผยพื้นที่ที่จะโดนพายุฤดูร้อนแรงเต็มๆ 60 จังหวัดอุตุฉบับที่ 4 เตรียมจับอึ่งเผยรอบนี้พายุลูกเห็บถล่มมีฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงด้วยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนที่จะเข้ามาก่อนในบางพื้นที่บริเวณภาคอีสานแนวโน้มฝนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าฟ้าฝนเมืองไทยในอีก 10 วันพายุฤดูร้อนชุดต่อไปและเตรียมการป้องกันอันตรายจากพายุฤดูร้อนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศพื้นที่เสี่ยงจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 60 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงจากประกาศกรมอุตุฉบับที่ 4 จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเผย 60 จังหวัดบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเฝ้าระวังสถานการณ์พายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 19-20 มีนาคม 2567 โดยกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดออกประกาศแจ้งเตือน 4 ฉบับแล้วในเรื่องของการป้องกันเฝ้าระวังพายุฤดูร้อน 60 จังหวัด 19-20 มีนาคม ได้ขอให้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิดพร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วอุปกรณ์ประจำพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมถึงแจ้งเตือนประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศและปฏิบัติตามประกาศเตือนภัยอย่างเคร่งครัด ตลอดจนตรวจสอบบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรงหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงป้องกันอันตรายจากการถูกล้มทับรวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า แจ้งเตือนพื้นที่ภาคเหนือทุกจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 17 จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคกลางทุกจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล เฝ้าระวังพายุฤดูร้อน 19-20 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ นอกจากนั้นกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดในเรื่องของพายุฤดูร้อนเฝ้าระวัง 19 มีนาคม 2567 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดเชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 19 มีนาคม 2567 บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลาง 19 มีนาคม บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด 20 มีนาคม 2567 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และตาก ภาคกลาง 20 มีนาคม 2567 บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากในช่วงวันที่ 19-20 มีนาคม จะมีปัจจัยคือบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในระยะแรก โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง เกษตรกรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนะครับ โดยในคืนนี้เฝ้าระวัง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฝ้าระวังบริเวณพื้นที่หนองบัวลำภู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ นครราชสีมา สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ซึ่งสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้ในช่วงนี้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคกลาง ขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และจะมีปัจจัยที่นำความชื้นเข้ามาคือลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ภาคเหนือ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากอุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 19-26 องศา และสูงสุด 36-40 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดเลย หนองบัวลำภู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ นครราชสีมา สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 37-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 ส่วนมากลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 37-41 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 33-39 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 35-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศา และสูงสุด 33-38 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 35-39 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หลังจากนั้น 21 มีนาคม ฝนยังคงเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ 22 มีนาคม ฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น ภาคตะวันออกมีฝนบางพื้นที่และภาคใต้ 23 มีนาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออก 24 มีนาคม บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออก 25 มีนาคม บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก หลังจากนั้น 26 มีนาคม จนถึง 28 มีนาคม จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนชุดต่อไปนะครับ ที่จะเริ่มเข้ามา จะเริ่มจากภาคอีสานก่อนนะครับ และจะกระจายตัวไปในทุกภาค ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.ใน 5 ข้อป้องกันอันตรายจากพายุฤดูร้อน ในช่วงฤดูร้อน เสี่ยงต่อการเกิดพายุฤดูร้อน โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ลูกเห็บตก สร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินและเป็นอันตรายต่อชีวิต ติดตามพยากรณ์อากาศ หากมีประกาศเตือนการเกิดพายุฤดูร้อน ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำ ลดผลกระทบจากพายุ ตรวจสอบประตูหน้าต่าง และหลังคาบ้านให้แข็งแรง ตัดกิ่งไม้และโค่นต้นไม้ที่มีความเสี่ยงต่อการแตกหักหรือล้มทับ ลดความเสี่ยงภัยจากพายุ ไม่อยู่บริเวณพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการแตกหัก อาทิประตูหรือหน้าต่างที่เป็นกระจก ลดความเสี่ยงอันตรายต่อการเกิดฟ้าผ่า งดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือ รวมถึงไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งและใต้ต้นไม้ใหญ่ ลดความเสียหายทางการเกษตร โดยจัดทำที่ค้ำยันกิ่งไม้ ต้นไม้ หรือที่กำบังปกคลุมพืชผลทางการเกษตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ